เออตรงที่มีบอสควายอยู่ตัวหนึ่ง
งั้นเบรกก่อน เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปช่วยตีพี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมเดินไปหาแป๊บ
ไหนแล้ววะ กลับไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปแป๊บเดียว น่าจะกระจอกแหละ มึงเลิกบักเดียมาก้า เออนี่จับขี่แม่งเลยไม่ต้องหนีไป พี่อยู่ไหน
รอบ
เฮ้ยบอสควาย เหี้ยครั้งแรกเลยเจอบอสควายเอาส้นตีไอ้ยควายแม่งตีหิมะแตกเลย ต้นตีพิทักษ์ควายนี่ ต้นตีควายควาย เตะไปเลยปากกาลูกพ่อ ไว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 ชิวเลย ต้นตีควายควายนี่เตะควายโอ้เตะควายดึงดึงเลย เอ้ยควายแม่งเหลี่ยม ยิงนะโอ้โหควายยังยิงเลยแม่งต้องเดินไปหาควายใกล้ๆอ่ะ เรียบร้อยเรียบร้อยควายขึ้นไม่ได้เอบัฟฟาโล ไอ้เหี้ยเตะเตะควายลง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 จากลงจากภูเขา พี่เลือดไม่ลดใช่ไหมมันเหมือนมันจะพยายามเตะพี่อ่ะ น่าจะประมาณแปดสิบอ่ะวิร้อยสาม เหี้ยโคตรโชคดีเลยเตะควายแม่งควายตีตีต่อไม่ได้